เดอะร็อค มียอดผู้ติดตามใน ไอ จี สูงสุด สองร้อย ล้าน เออ กลับมาดูที่ ไอ จี ตัวเอง มียอดผู้ติดตามสูงถึง ห้า คน น่าเศร้าเท พระเอกกล้ามโต ดเวย์น จอห์นสัน หรือ เดอะร็อค ขึ้นแท่นชาวอเมริกันที่มียอดผู้ติดตามใน อินสตาแกรม สูงสุดทะลุ สองร้อย ล้านฟอลโล่ว์ หลังจากเขาออกตัวแรงสนับสนุนโจ ไบเดน ในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ เดอะร็อค ก็โพสต์คลิปฉลองความปัง แถมยังบอกว่า สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา เขาได้เรียนรู้ว่าเราแสดงออกทางความคิดอย่างจริงใจและจริงจัง และเคารพต่อตัวเองและผู้อื่น แม้ประเด็นการสนทนาอาจจะสร้างความอึดอัด ขอแค่เราเข้าใจและให้เกียรติกันก็พอ พระเอกจูแมนจี้วัย สี่สิบแปด ปี ยังขอบคุณทุกคนที่ให้เขาได้มีพื้นที่ในการแสดงทัศนะของตัวเองอีกครั้ง สำหรับคนดังที่มียอดผู้ติดตามใน อินสตาแกรม สูงสุดในโลก ยังคงเป็นนักเตะแข้งทอง คริสเตียโน โรนัลโด ว้าว แฟนขวัญใจเก้าเอง กับยอดผู้ติดตาม สองร้อยสามสิบแปดจุดแปดเก้า ล้าน ตามด้วย อาริอาน่า แกรนเด กับยอดผู้ติดตาม สองร้อยสามจุดสามเก้า ล้าน และเดเวน จอห์นสัน สองร้อย ล้านนั่นเอง ถ้าอ่านชื่อผิดก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษบ่ค่อยแข็งแรง ภาษาไทยก็ไม่แข็งแรง ภาษาใดๆก็ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ต้องขออภัยนะคะ